สวัสดี เราชื่อหมัด ตอนนี้เราอยู่ม หก ชีวิตในโรงเรียนเหรอ เฮ้อ
เอ้ามาแล้วเหรออีตุ๊ดช้าจังว่าวันนี้เป็นอะไรหรอ เป็นตุ๊ด
พวกนี้เหรอเป็นลูกคนที่มีอำนาจ ยิ่งกับโรงเรียนนี้ก็มีอำนาจมากกว่าผออีกมั้ง ก็คนมีตังค์อะเนาะ อยู่โรงเรียนได้เพราะพ่อของเขาแหละ โดยเฉพาะคนที่ชื่อหนึ่งอะ ทำตัวใหญ่สุดๆ เขาดูอคติกับผู้หญิง และยิ่งเป็นเพศที่สามอย่างเราด้วย เขายิ่งอคติชอบบูลลี่ ชอบข่มขู่คนอื่นไปเรื่อยๆเลยอะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะครูชื่อครูน้ำฝนนะคะ ย้ายมาจากโรงเรียนข้างๆนี่เองนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนทุกคนค่ะ
เย้
อ่าหมดเวลาแล้วนะคะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยเอ้ย ตุ๊ดไปกินข้าวด้วยกันอาจารย์เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ไปจ้า
เอ้าทำไมอ่ะอีตุ๊ดทำไมลงนอนที่พื้นล่ะ
พวกเธอไม่ควรทำแบบนี้กับเพื่อนนะ อย่าให้ครูเห็นพฤติกรรมเหล่านี้อีกนะ มาเร็วมา นั่งค่ะ
อ๋อเอาเลยเอาเลย ไอ้เพื่อน นี่ มีได้มาเจอกัน นี่ นี่นี่ไปไป เด็ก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  ช่วยไม่ต้องให้ เออไม่รู้ไงที่นั่นน่ะ อ๋อ
นี่พวกเธอถึงเราจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือเพศอื่น มันก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเราไหม เราก็เป็นคนเหมือนกัน มีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคน ไม่มีใครสูงไปกว่าใคร กฎหมายก็มีบัญญัติไว้ชัดเจนนะ หมวดที่สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย มาตรา ยี่สิบเจ็ด บุคคลย่อมเสมอกันในทางกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ไม่ว่าชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพทางกายหรือสุขภาพ สถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจและการเมือง ความเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรม หรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใด จะกระทำมิได้
ใช่ถูกอย่างที่มัดพูดนะ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมด ต่อให้พ่อแม่ของพวกเธอเนี่ยจะใหญ่มาจากไหน พวกเธอก็ต้องอยู่ในกฎหมายเดียวกันกับทุกคน อยู่ในโรงเรียนพวกเธออาจจะอยู่เหนือทุกคน แต่ว่าพวกเธอออกไปสู่สังคมภายนอก พวกเธอก็ต้องใช้กฎหมายเดียวกันกับคนอื่น พวกพวกเธอขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย
เราขอโทษมาและเพื่อนๆทุกคนนะ ขอโทษด้วยนะ